ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมในช่องบ่าวชาวนาสาวสาสุขครับ แล้ววันนี้เราก็มาเบิ่งอ้อยแปลงเสาโทรศัพท์คือเก่าครับผม สำหรับแปลงนี้ก็การประเมินแหละครับ บ่ผ่านครับผมแปลงนี้ สำหรับแปลงนี้บ่ผ่าน เพราะว่าปลูกอ้อย 4 ไร่ครับ พื้นที่ 4 ไร่ แต่สิได้อ้อยอยู่ประมาณ 3 ไร่ครับผม มันบ่ขึ้นหลายครับ เพราะว่าดินแห้งแล้วก็ฝนก็บ่ตกครับ น้ำคลองก็หมดครับผม อันนี้ก็ให้น้ำรอบที่ 3 ครับ เพราะว่าหมดแล้วครับน้ำคลอง แต่ถ้าเบิ่งอีกอาทิตย์หน้าสิได้บ่ ฝนก็เฮ็ดทรงสิตกมาประมาณเกือบ 2 อาทิตย์เต็มๆ แล้วครับ ว่าทีแรกว่าจะให้ทุกอาทิตย์ก็ผ่านมา 2 อาทิตย์ ข้ามมาเลย 2 อาทิตย์บ่ได้ให้ ก็มาให้เป็นอาทิตย์นี้ มื้อนี้ฟ้าครึ้มครับ อ้อยก็ขึ้นบ่เสมอครับ ไอ้งามบ่เสมอครับผม ช่วงต้นท่อนี่คือขึ้นแบบโอเคนะครับ เขียวผ่านได้เลยครับ แต่หากเบิ่งไปไกลๆ นี่บ่ได้ครับผม น้ำมันจะออกเป็นช่วงเป็นช่วงครับ หม่องใดได้น้ำก็สิงามครับ หม่องบ่ได้ก็บ่ขึ้น มดหลายครับ กัดมีแต่ฮูทอนี่ ก็เลยปล่อยมันท่วมนะครับ ให้มันซุ่มรอฝนไปก่อน รอบนี้ก็สิได้อยู่อีกประมาณได้แล้วครับ 2 อาทิตย์ให้รอบนี้ เพราะว่ามันก็มืดซุมื้อนะครับ ก็รินอยู่มื้อนี้ มื้อนี้ก็รินอยู่ประมาณ 2-3 เม็ด 2-3 เม็ด ประมาณรินอยู่บ่ฮอดครึ่ง บ่ฮอด 30 วิ ก็เฮ็ดทรงซื่อๆ ครับ กรมอุตุเตือนเลย ฝนตกหนักในจังหวัดสุรินทร์ ตกอยู่ไสผมบ่ฮู้ครับ แต่ในโทรศัพท์มันขึ้นว่าฝนตก 100% เลย แล้วก็ขึ้นตอนนี้ฝนตก ตกอยู่ไสผมก็แนมหาอยู่ว่าตก อยู่สองทาบบ่ตก สีขอบ่ แต่ว่าขึ้นว่าสองทาบ จักตกอยู่บ้านใด โอ้ย ปีนี้ก็ <laughs> สิได้กินบ่แล้วครับพี่น้อง แย่อีหลีครับ บ่ว่าแต่อ้อย บ่ว่าแต่มัน ปีนี้ฝนก็บ่มาเลย น้ำคลองก็หมด เหลืออีกแปลงหนึ่งนะครับ เพิ่งฝังปุ๋ยไป ก็สิไปลากสายใหม่บัดนี้ แปลงตอนนั้นก็ 3 ไร่ ตอนนั้นผมคิดว่าก็คือสิ ตอนนี้ก็ผ่านแล้วครับ ประมาณ 80% แต่หม่องนั้นมีน้ำหลาย ผมคิดว่าแปลงนั้นคือสิผ่านอยู่ แต่แปลงนี้สรุปแล้วบ่ผ่านครับผม น้ำเบิด ฝนก็บ่ตก บ่มีน้ำมาเสริม ก็ตามมีตามเกิดครับผม ถ้าเบิ่งว่าสิไปได้ส่ำใดครับ คันบ่มีอีหลีก็คือสิแบ่งเอาแค่ 2 ไร่ ส่วนไกลก็คือสิตามมีตามเกิดครับ ผมบ่มา สรุปคือแปลงนี้บ่ผ่านนะผม มันงามแค่นี้เองครับ คือที่ความงามที่ได้น้ำนี่ถามว่าผ่านบ่ผ่านครับ ที่บ่ผ่านก็คือพื้นที่ <coughs> บ่ผ่านก็คือพื้นที่ 4 ไร่ครับผม แต่เฮาเช่าเต็ม 4 ไร่นะครับ เพราะแปลงนี้เป็นแปลงเช่า เฮาเช่าเต็ม 4 ไร่ เฮาก็วางระบบน้ำ 4 ไร่นำ แต่อ้อยมันได้แค่ 3 ไร่ครับ นี่ แค่นี้บ่มีเลยครับ แล้วก็ฝั่งพุ้นอีกข้างหนึ่งครับ ก็บ่มีคือกัน ฝั่งป่ายางพุ้น บ่มีคือกัน บ่มีสองฝั่ง มันบ่เกิดครับ เอามาซ่อมมันเกิดบ่ มันเกิดครับ แล้วมันแห้งครับผม แล้วมันก็ตายแบบนี้ มันเกิดขึ้นมาจั่งซี้แล้วมันก็ตาย ฝั่ง มันก็ตาย ซ่อมผ่าน้ำมันขึ้นอยู่ครับ แต่มันตาย เพราะมันแห้งแฮง เพราะพื้นที่นี้มันสูง สูงกว่าที่นาทั่วไปครับ เพราะมันเป็นพื้นที่สูงแล้ว สูงบ่สูงครับ แถวเขตผมเนี่ย ส่ำใดส่ำหนึ่งครับ ปลูกมันข้ามปีนี่คือเน่าเลยครับ แต่แปลงนี้บ่เน่านะครับ สามารถปลูกข้ามปีได้ ก็คือแปลงที่ผมปลูก คนที่เคยเบิ่งคลิปเนาะ ก่อนๆ แปลงที่ผมปลูกเป็นมันข้ามปีอะ เป็นในโพนอะ แปลงที่ปลูกทดลองอะครับ ตัวนั้นยังเน่าเลยครับ เน่าหลายเลย แต่ตัวนี้บ่เน่านะครับ สิเน่าอยู่ข้างล่างน้อยเดียวครับผม เน่าล่างน้อยเดียว เพราะว่าน้ำมันระบายบ่ทัน ที่บ่สูงส่ำใดครับ แต่มันเป็นดินทรายต่างหาก ถือว่าแห้งอีหลีครับแปลงนี้ ปีนี้ถือว่าโหดสุดๆ ครับ บ่มีฝนเลย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม แล้วภาพสรุปคือบ่ผ่านครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ